เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมเราทำงานหนักขึ้นทุกวัน แต่กลับรู้สึกว่าสถานการณ์การเงินมันไม่ได้ดีขึ้นเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกถึงกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ที่มันส่งผลกับเงินในกระเป๋าของพวกเราทุกคน ตัวเลขที่เห็นอยู่บนจอนี่คือ ยี่สิบสามจุดสี่สี่ ล้านล้านบาทครับ เยอะมากนะครับ นี่คือปริมาณเงินบาททั้งหมดที่หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจไทยณตอนนี้เลยนะ แต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้นก็คือ แค่ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย ปริมาณเงินก้อนนี้มันเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าคิดกันง่ายๆ แบบตรงไปตรงมา เงินเยอะขึ้นขนาดนี้ เราทุกคนก็น่าจะรู้สึกรวยขึ้นใช่ไหมล่ะครับ แต่ในความเป็นจริง ความรู้สึกของหลายๆ คนกลับสวนทางกันเลย และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ ว่าในเมื่อเงินในระบบมันมีเยอะขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา แล้วทำไมทำไมหลายคนถึงรู้สึกว่าตัวเองได้ไม่ได้ดีขึ้นเลย หรืออาจจะรู้สึกว่าจนลงด้วยซ้ำแล้วไอ้กำลังซื้อของเรา มันหายไปไหนหมด โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมด เราจะมาค่อยๆ แกะรอยไปทีละประเด็นกันนะครับ เราจะเริ่มจากความขัดแย้งของปริมาณเงิน ไปดูว่าเงินใหม่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อหรือภาษีที่เรามองไม่เห็น การตามหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัย และสุดท้ายคือ อะไรคือเครื่องมือที่ใช้เก็บรักษามูลค่ากันแน่ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย The Money Supply Paradox หรือความขัดแย้งของปริมาณเงิน คือเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า จริง ๆ แล้วเงินมันคืออะไรกันแน่ เพราะบางทีมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดคิดกันมาตลอดก็ได้ครับ มีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมว่ามันเห็นภาพมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าสกุลเงินทั้งหมดบนโลกเนี่ย มันก็เหมือนคนที่กระโดดลงมาจากเครื่องบินพร้อม ๆ กัน ทุกคนกำลังร่วงหล่นลงมาหมด บางสกุลเงินที่เราเห็นว่ามันแข็งค่าเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะแค่ร่วงช้ากว่าชาวบ้านเขาก็เท่านั้นเอง แต่สุดท้ายแล้วทุกสกุลเงินกำลังสูญเสียมูลค่า หรือก็คือกำลังซื้อของเรามันลดลงเรื่อยๆ มันเหมือนการแข่งขันที่ไม่มีใครชนะหรอกครับ มีแต่คนที่แพ้ช้ากว่าคนอื่น พอเห็นภาพแบบนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงทำไมเงินถึงมีแต่จะด้อยค่าลง เพื่อจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นตอเลยครับ ว่าเงินที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันถูกสร้างขึ้นมายังไงกันแน่ คำตอบมันอยู่ที่คำนี้เลยครับ fiat money หรือเงิน fiat คือในสมัยก่อนเนี่ย เงินมันจะมีทองคำหนุนหลังอยู่ใช่ไหมครับ แต่เงินที่เราใช้กันทุกวันนี้มันไม่มีอะไรหนุนหลังเลย มันมีค่าขึ้นมาได้ก็เพราะว่า รัฐบาลสั่งให้มันมีค่า แค่นั้นเลยครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงง่ายๆแค่นี้แหละครับ ที่ส่งผลกระทบกับความมั่งคั่งของพวกเราแบบมหาศาลเลย ตารางนี้ยิ่งทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ แต่จุดที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย คือแถวนี้ครับ ใครสร้างเงินได้ สมัยก่อนใครขุดทองเจอก็เหมือนสร้างเงินได้ แต่เดี๋ยวนี้สิครับ อำนาจในการสร้างเงินทั้งหมด มันไปอยู่ในมือของธนาคารกลางกับธนาคารพาณิชย์ นี่แหละครับคือจุดที่เปลี่ยนเกมไปโดยสิ้นเชิงเลย แล้วมันสร้างยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราเดินไปขอกู้เงินที่ธนาคาร ธนาคารเขาไม่ได้ไปไขตู้เซฟ แล้วเอาเงินสดมาให้เรานะ แต่สิ่งที่เขาทำคือ เขาแค่พิมพ์ตัวเลขยอดเงินกู้เข้าไปในบัญชีของเรา แค่นั้นแหละครับ เงินใหม่ก็เกิดขึ้นมาในระบบแล้ว มันคือการสร้างเงินขึ้นมาจากอากาศธาตุเลย โดยมีแค่สัญญาว่าเราจะจ่ายคืนเป็นหลักค้ำประกัน ซึ่งเงินส่วนใหญ่ในระบบเศรษฐกิจทุกวันนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วยวิธีนี้แหละครับ คือการสร้างขึ้นมาในรูปของหนี้สิน แล้วพอเงินมันถูกสร้างขึ้นมาง่าย ๆ แบบนี้เรื่อยๆ เนี่ย ผลกระทบที่ตามมามันคืออะไรล่ะครับ ก็คือสิ่งนี้เลยครับ เงินเฟ้อ ภาษีที่เรามองไม่เห็น ในเอกสารอ้างอิงของเรา มีประโยคนึงที่บอกว่า การพิมพ์เงินก็คือภาษีรูปแบบหนึ่งที่ประชาชนไม่รู้ตัว คือมันเป็นแบบนี้ครับ ทุกครั้งที่มีเงินใหม่ถูกสร้างเพิ่มเข้ามาในระบบ เงินทุกบาทที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะในกระเป๋าตังค์หรือในบัญชี มูลค่าของมันจะลดลงทันที มันเลยเหมือนกับเราโดนเก็บภาษีแบบเงียบๆ เป็นภาษีที่มองไม่เห็นที่มันคอยกัดกินเงินออมของเราไปทีละนิด ทีละนิด โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย ตัวเลขนี้อาจจะทำให้หลายคนตกใจนะครับ คือโดยเฉลี่ยแล้วในทุกๆ สี่ ปี มูลค่าเงินออมของเราจะหายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์หายไปเฉยๆเลยนะครับ แค่เพราะว่าปริมาณเงินในระบบมันเพิ่มขึ้น นี่แหละครับ คือคำตอบว่าทำไมทำไมต่อให้เราได้เงินเดือนขึ้นทุกปี แต่กลับรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่กับที่ หรือบางทีก็เหมือนกำลังวิ่งถอยหลังด้วยซ้ำ แล้วพอมาดูในชีวิตจริง มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ บ้านในฝันที่เราเคยคิดว่า เออเก็บเงินอีกหน่อยก็น่าจะซื้อได้แล้ว สมมติว่าเคยราคาล้านหนึ่ง ผ่านไปไม่กี่ปี หันกลับมาดูอีกที อ้าว กลายเป็น สาม ล้านไปแล้ว เป้าหมายที่เคยเห็นอยู่ใกล้ๆ มันกลับค่อยๆ ถอยห่างออกไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะเราเก็บเงินไม่เก่งนะครับ แต่เป็นเพราะเงินที่เราเก็บมันโตไม่ทันของที่แพงขึ้น พอเจอสถานการณ์แบบนี้ ความท้าทายมันเลยไม่ใช่แค่ว่า เราจะหาเงินเพิ่มได้ยังไง แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ เราจะรักษามูลค่าของเงินที่เราหามาได้ยังไงต่างหาก ซึ่งก็นำมาสู่หัวข้อต่อไปของเราครับ การค้นหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ผมว่าคำเปรียบเทียบนี้มันใช่เลยนะครับ การออมเงินเฟียตมันเหมือนเราพยายามวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนที่กำลังเลื่อนลง คือเราวิ่งเราออกแรงเต็มที่เลยนะ แต่บันไดมันก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ มันคือความรู้สึกที่เหนื่อยมาก แล้วก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะชนะ ถ้าเรายังเลือกที่จะวิ่งอยู่บนบันไดเลื่อนตัวนี้ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญมาก คือหลายคนมักจะกระโดดไปที่เรื่องการลงทุนเลย แต่จริงๆ แล้ว step แรกมันไม่ใช่การลงทุนครับ step แรกคือการเลือกที่เก็บเงินออมของเราให้ถูกที่เสียก่อน เราต้องแน่ใจว่าเราไม่ได้เก็บเงินไว้ในที่ที่มันกำลังละลายหายไปเฉยๆ เหมือนเอาน้ำแข็งไปวางไว้กลางแดด เราต้องหาที่ที่มันมั่นคงจริง ๆ ก่อน แล้วไอ้รากฐานที่มั่นคงที่ว่าเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงล่ะ ถ้าเงินบาทคือบันไดเลื่อนที่กำลังลง แล้วพื้นดินที่มั่นคงมันคืออะไร นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาดูกันในหัวข้อสุดท้าย What is a store of value หรืออะไรคือเครื่องมือเก็บรักษามูลค่า หลักการง่ายๆของ store of value ก็คือ มันต้องเป็นอะไรที่รักษามูลค่าของมันข้ามเวลาได้ และที่สำคัญคือมันต้องสร้างเพิ่มขึ้นมาง่าย ๆ ไม่ได้ พูดง่ายๆ คือมันต้องหายาก ซึ่งตัวอย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็มีตั้งแต่ของคลาสสิกอย่างทองคำที่ดิน พวกนี้มันมีจำกัดโดยธรรมชาตินะครับ ไปจนถึงสินทรัพย์ยุคใหม่อย่าง bitcoin หรือแม้แต่ของสะสมอย่างนาฬิกาหรูๆ หรือรถยนต์บางรุ่นก็เข้าข่ายเหมือนกัน ทีนี้ลองมาดูตัวอย่าง สอง ตัวที่น่าสนใจ คือทองคำกับ bitcoin นะครับ สิ่งที่ทั้งสองอย่างนี้มีเหมือนกันเป๊ะๆเลยก็คือ ความหายากที่พิสูจน์ได้ คือไม่มีรัฐบาลไหนในโลกที่จะเสกทองคำเพิ่มขึ้นมาได้ตามใจชอบ แล้วก็ไม่มีธนาคารกลางที่ไหนจะกดปุ่มสร้างบิตคอยน์เพิ่มได้เหมือนกัน ปริมาณของมันถูกกำหนดด้วยกฎของธรรมชาติอย่างฟิสิกส์ หรือไม่ก็กฎของคณิตศาสตร์ ไม่ใช่ความต้องการของใครคนใดคนหนึ่ง และไอ้ความหายากนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้มันมีโอกาสรักษามูลค่าเอาไว้ได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันดูนะครับ ลองกลับไปสำรวจดูว่าสินทรัพย์ที่แต่ละคนใช้เป็นที่เก็บออมความมั่งคั่งของตัวเองอยู่ทุกวันนี้ มันกำลังทำหน้าที่ปกป้องเราจากภาษีเงินเฟ้อที่มองไม่เห็นได้ดีแค่ไหน เพราะการตอบคำถามนี้กับตัวเองให้ได้ อาจจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยก็ได้ครับ